สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มา พบกับพี่แซมนะครับ มาทำความสะอาด ที่หลับที่นอนของพี่แซมนะครับ วันนี้ บรรยากาศยามเช้านะครับ ดำเมี่ยมเลยนะครับพี่แซมนะครับ อาบน้ำขัดขัดตัวลงไปก็ดำมากนะครับตอนนี้ ขี้ก็เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยว จะทำความสะอาดนะครับ ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้กับทีมงานช้างป่าด้วยนะครับ หน้าเต็ม หน้าเต็ม เห็นมาถึงก็ขอเลยนะครับ เห็นมาถึงก็ขอกินเลย ได้ยินเสียงก็ ขอเลยนะครับ อ้าว เอาหมดแล้วเดี๋ยวขออีกเดี๋ยวขออีก ขออีกนะครับหมดแล้ว โอ้อ้วนนะครับ อ้วนตึบเลยนะครับ ตันเลย ดูหลังนะครับดูหลัง ดูหลังพี่แซมนะครับ อ้วนเลยนะครับ เดินไป เอออ้าว ดำเมียเลยนะครับดูหลังนะครับ หลังเต็ม เห็นแน่ เฮ้ยเลย เออ จะหา ขอกินเยอะนะครับจะขอกินอีกแล้ว ยังไม่ร้องขอนะครับยังไม่ร้องขอ แล้วพางเห็นแล้วเดี๋ยว จะร้องขอกินนะครับ เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วนะครับ จะร้องจะขอแล้วครับจะขอแล้ว ฝั่งนู้นก็ เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวให้กินนะครับเดี๋ยวให้กิน ทำความสะอาดเดี๋ยวให้กินเอาเอาเอาร้องขอน่ารักแล้ว ต้องขอสไตล์แซมซั่นนะครับนี่ ได้ยินเสียงมาก็ จะร้องขอเลยนะครับ อ้าว ว่าแล้วนะครับเดี๋ยวก็ร้องขอแน่ เคยได้กินนะครับ เคยได้กินไงเคยแบบ เออพอร้องเราก็ได้กินไงเดี๋ยวจะให้กินนะครับเดี๋ยว ทำความสะอาดด้วยนะครับ ให้กินหรือทำความสะอาดด้วย ใจเย็นครับใจเย็นครับ เดี๋ยวให้ทานนะครับใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับเดี๋ยวให้ทาน อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวให้ทานครับเดี๋ยวให้ทาน อ่าโอเคเดี๋ยวให้ทานนะครับเนาะ ให้ย่าทานนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไปทำความสะอาดก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาหญ้าให้กินเยอะๆเดี๋ยวทำความสะอาดก่อนนะครับ ว่าอยู่หน้าวานเขาเราไปค้างไก่ไว้นะ ถ้าบอกค้างไก่มันสิต้องไปกินเขาวานน่ะ อ่านะครับตอนนี้ก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะได้ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับทำความสะอาดเดี๋ยวขอกินอีกนะครับเดี๋ยวขอกินอีกนี่ เดี๋ยวขออีกนะครับ
น้อยลงวะ
<laughs>
มันไม่ซื้อไปให้ร้อยหนึงเนี่ย
เออ คืออยู่
จอยนี่
คืออยู่คืออยู่ กินไม่เหลือกินเกลี้ยง กินอย่างนี้ดีนะครับไม่ต้องเสียเวลาไปเก็บ คนให้ก็อยากให้นะครับมันกินไม่เหลือเลยอะ บางเชือกนะกินเหลือเต็มนะครับแต่เชือกนี้กินหมดเกลี้ยงเลย ตื่นเช้าขึ้นมาก็มีแค่ กองขี้นะครับที่ต้องเก็บเศษขยะไม่ค่อยมี เพราะว่า กินไม่เหลือ เทศ เทศบาล อ้วนเร็วนะครับ ช้างงากินแป๊บเดียวก็อ้วนไม่เหมือนช้างเพศเมีย ช้างเพศเมียเนี่ยกิน กินเลือกนะครับช้างงาเนี่ยส่วนมากช้างงากินเนี่ย จะไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่นะครับกินหมดกินเกลี้ยงกินได้สวยงามมากนะครับเหมือนพี่แซมเนี่ย กินแบบเต็มที่ ไม่ค่อยเหลือเศษขยะให้เก็บนะครับ กินเก่งมากเลย ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามนะครับ ให้กับทีมงานช้างป่าด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพ่อควานก็จะขออนุญาตนะครับ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ จบการไลฟ์ลงแค่เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งกด subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่พ่อควานอัปเดตลงนะครับ เนี่ยเอาอีกแล้วครับ ขออีกแล้ว ขอกินอีกแล้ว ขอกินอีกอ่า <laughs> ขอกินอีกแล้ว ขอกินอีกแล้วนะครับ แซมนะครับ นี่ อ่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตจบการไลฟ์ก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับ